บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า ThanitpongMethipisit ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปกริสิขารตเตจตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาเจียนตุเทวาชลถลวิสเมยขคันธพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทะโวเมสุนันตุธัมมัสสนกาโลอายัมพะทันตาธัมมัสสนกาโลอายัมพะทันตาธัมมัสสนกาโลอายัมพะทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัฏฐายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิโลตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปจามเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกาตตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตโหสิ อยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิโลตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกาตตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกวิตวาภควโต สันติเกปเจกคาถาภสยามติอัตโขตาเทวตาสยถาปินามะพลวาปุริโสสมันชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวาผังสมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสีมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกยาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสี ตัตระภิกขโวสมาถังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิขเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิ เชต เชตวาขีรังเชตวาปรีคังอินทขีรังโอหัจจามะเมชาเตจะรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกตตูสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะประมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตาระหิ เยปิเตภิกขเวภิสันติอนาคตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะประมาเยวะเทวตาสนิปติตาภิสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตาระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรถะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตะทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยะถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคริคพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาลมหังสาพิสัมพุโน โอทตะมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิโลทเวตโตอามันติสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตพุทธสะสาสานัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสานทัสสนังอเปเกสตมัทธคุงสหสังอัฏฐสตริงสังเอเกสัสสานังอมนุสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาปุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะขิตวานจักขุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวคยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคินาหิอนุปุพโสสตะสาสาวยขาภุมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิ กามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคีโกเวปุลสะนิเวสนังพิโยนังสตะสาสังยักขานังปีลุปาสติ กุมพิโลราชคีโกโสปาคะสะมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวยธนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวยธนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวนันทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสะ มิติงวนัง <coughs> อุตตรัญจะทิสังราชาเกวโลตปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขคุเวโลอุตรังทิสัง จตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทัลละมานาอถังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถา มายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจาวิภูโตสหะ จันทโนกามะเสโถจะกินุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวะสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันธพาสารชุพิ โมทมนาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวนง อัฏฐคูณภาษานาคาเวสาลาสัตถจกากัมลสัตราอาคูปายาคาสายติภิ ยามุนาตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสะมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายะสาเตวนวัชปตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อาภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนะโตเกมมะคาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปหยันตา นาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวเสเตอิทิวันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจาปหาราโทนมุจีสหสัตตัญจะปริปุตตานังสเพเวโลจนามกาสนหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากยิกาอคูเทวายสัสสิโนทัสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทะวลาหกาวสุนังวสุโวเสโถสโกปาคะปุรินทโททัสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทะ มานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง อัฏฐคูสาภูเทวาชลมคีสิกขาริวะ อริตกาจาโรชาจาอุมาปุภานิพาสิโน วรุณาสาธรรมาจาอจุตาจาอเนชกาสุริยรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติ มันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนา อภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทูสิกาอาคุอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคะนสาสหะวัตตะไคหาปมุขขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหาระคะชามิสกาจะยสัสสิโนธนิยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สุกากรุมหารุณาอาคูเวคะนสาสหะวัตตะไคหาปมุขขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหาระคะชามิสกาจะยสัสสิโนธนิยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลมเสฏฐาชตินามาจาสวานิมานุลติโนอาคูอัตคูปรนิมมิตาทัสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสดิสาสหะ พุทธชาติมักกลีขังโอคะตินะมนาสวังทะเขโมคะตลังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุพรหมาประมัตโตจัปปุตตะอิทธิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสะมิติงวนังสาสะพรหมะโลกานังมหาพรหมาพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถาอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาระเสนาภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคันหทะพันธะละคินะพันธะมัตุโวสมันตาปริวาเรธมโวมุจิตโกจินังอิติตถะมหาเสโนกถเสนังอเปสยิปานินาตรมาหัจจะสลังกตวานเพระวังยถาภูสโกเมโคธนิยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทเสียงวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวคิตวานจักขุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกสัสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตาพุทธะสาสะนังวิตะระเคหิปกามุงในสังโลมปิอินชยุงสเพวิชิตะสังคามาพิยติตายสัสสิโน โมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทสวดจุลชยปรกรนโมเมพุทธเตชะสาลตันตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะประเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาภวัน มุ สวมุทธาภูตุง คังคาสะสะพรัมมะชยประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระสมภีนาเคนทนาคีปีศาจจะพุตกาลีชยชยทุนนิ มิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานามุขชาชยชยวรุณมุขสัตราชยชยจัมปาทิกุลคันทก ชยชยคชคนนตุรงสุขรผู้ชงสีหพยคชีปาชยชยวรุณะ มุขยาตราชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกลลัญญาภวเคชยชยวรุณะยักเขชยชยลักขะเสสุรพุชเตชา ชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยลาหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทตรัตถโกอัฏฐาละสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยรามโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชยโหติ ชยชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะ โหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพระมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชยันชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมาลสะจะปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา สุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโต อะยังมาลสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมาลัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมาลัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสะพรหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิเชยสุเชมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเลพิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสนัขตังสุมังคลังสุวาตังสุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุตังพระมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุหิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาธิคายุกาสตาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวสันตุวสังวสาววลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเนอนากาปินทิกัสสะอาราเมตัตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุมภควาเอตาทโวจะสิโลกะม อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเปสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสสิปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาลติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสสิปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาลติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิกขติเทเสสิปัญญเปติปัฏฐเปติวิวาลติวิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปลอตีตังนานวาคเมยยนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยตติตัมปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราพึงตายเป็นแน่แท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปัสจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วปฏิเสสติ จักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชันติใครเกิดขึ้นแล้ว ย่อมดับไปเตสังวูปะสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสะโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดยังเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาธิคายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขามุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขามุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขามุจจันตุ สัพเพอยาติกาสุขสุขิตาโหนตุ ทุกขามุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขามุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขามุจจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุ ทุกขามุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขามุจจันตุ สัพเพสามะตินังมะชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจิอิสลาสปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจานะสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกาโรตุสังขยังถาตุจิรังสตังธโมธมัทธลาจะบุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโม อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทาลังปเวชันโตเคลเทโวปวัสสตุวุติภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตราชังนิจังลักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปตาจิทุกขาพยปตาจิพยาโสกปตาจิโสกาวุตุสพเพปิปานิโน เอตาวตาจัมเหหิสัมภทังมุญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุข้าฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสติโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ปัจเจพุทธ สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส โดยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในการบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ